สวัสดีค่ะกลับพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนวันที่เท่าไหร่ไปฟังกันให้ชัดๆกันเลยนะคะค่ะสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยปกติแล้วกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์เงินจะเข้าภายในวันที่สิบของทุกเดือน หากวันที่สิบตรงกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์กรมบัญชีกลางจะโอนก่อนวันหยุดนั้นๆมาดูเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะวันที่สิบซึ่งตรงกับวันรัฐธรรมนูญค่ะก็เป็นวันหยุดนะคะวันหยุดราชการค่ะก็เงินจะเข้าบัญชีเพราะฉะนั้นเงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่เก้าในวันจันทร์ที่เก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะค่ะก็ไปอัพสมุดกันได้เลยสำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะรับตามขั้นบันไดเหมือนเดิมค่ะช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยบาทช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเจ็ดร้อยบาทช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแปดร้อยบาทและอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าเอ๊ะเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินจะเข้าบัญชีในวันไหนสรุปแล้วเงินจะเข้าบัญชีเอ่อของผู้สูงอายุนะคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในวันจันทร์ที่เก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่าวันที่สิบธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันหยุดราชการนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา กรณีที่ท่านอายุครบตามขั้นบันไดไม่ว่าจะเป็นอายุ เจ็ดสิบ ปีไม่ว่าจะเป็นอายุ แปดสิบ ปีหรืออายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปที่จะได้รับการปรับเพิ่มจาก หกร้อย เป็น เจ็ดร้อย บาทจาก เจ็ดร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาทหรือจาก แปดร้อย บาทเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะกรณีที่ท่านอายุครบในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านก็จะได้รับการปรับเพิ่มขึ้น เอ่อตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะค่ะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือท่านที่ลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ที่จะได้รับในเดือนแรกค่ะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด และเดือนแรกที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะก็ไปดูนะคะว่าเงินเข้าบัญชีของท่านไหมกรณีถ้าเงินไม่เข้าบัญชีท่านต้องไปตรวจสอบที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุเพราะว่าสาเหตุอาจเกิดจากบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวหรือมีการ เปลี่ยนแปลงข้อมูลในระบบของท่านนะคะทำให้กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จอันนี้กรณีที่จะได้รับในเดือนแรกแล้วเงินไม่เข้าบัญชีค่ะก็ไปที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนค่ะถ้าเข้าเดือนแรกแล้วก็แล้วไปนะคะค่ะก็ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรกค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าเดือนพฤศจิเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินจะเข้าบัญชีในวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ